โอเคนะครับ อยู่ผมช่อง TU ยี่สิบสอง X สอง อีกเช่นเคยนะครับ ก็พี่ก็จะวันนี้นะ พี่ก็จะมาซื้อสินค้าลดราคาอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้พี่ก็ได้เติมตังค์แล้วนะน้องๆเออวันนี้พี่เตรียมพร้อมมากครับหนึ่งร้อยบาทนะครับก็พี่ก็กะว่าจะเก็บไว้เล่นรอบหน้าด้วยนะครับน้องเออพี่มันสาย Roblox อยู่แล้วครับน้องๆก็วันนี้นะ พี่ก็จะมาซื้อสินค้าลดราคานะครับ เออ ส่วนรอบแล้วนะครับ ก็มีน้องๆคนไหนได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะครับ เออ ก็อยากรู้นะครับว่า แต่ละคนได้อะไรไปบ้างนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนสินค้าลดราคาครับก็วันนี้พี่ก็จะมาซื้อให้ดูเลยละกันนะครับ วันนี้สำหรับสินค้าลดราคานะครับ ก็ใครอยากพี่สุ่มอะไรเนี่ยบอกพี่ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่จะอ่ามาสุ่มให้แล้วกันนะครับ เออถ้างบ ถ้างบเหลือพอนะครับ โอเค เพราะว่าตอนนี้งบพี่ก็จางมากครับน้องจะหมดแล้วครับมาสุ่มให้น้องๆดูนะครับ พี่ก็ไม่ได้จาก YouTube นะครับ <laughs> ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวนะครับจาก YouTube นะครับ ก็ที่สุ่มๆไปก็เงินของพี่เองทั้งนั้นเลยครับน้องๆเออ ก็วันนี้นะครับพี่ก็จะมาเอาสินค้าลดราคานะครับ ก็วันนี้วันเสาร์ครับก็น่าจะได้ลงพรุ่งนี้ประมาณวันอาทิตย์นะครับ โอเค ก็ตัดให้ทันลงประมาณประมาณเจ็ดโมงครับ พี่ก็จะลงประมาณสักเจ็ดโมงครับ มาสุ่มเลยดีกว่าก็พี่เติมเงินแล้วครับน้องเติมเงินเรียบร้อยแล้วส่วนหน้าเติมเงินนะทุกคนน่าจะรู้นะครับ เพราะว่าสอนไปหลายคลิปแล้วครับสำหรับวิธีการเติมเงินนะครับนะครับ เออ ส่วนวิธีสอนก็น่าจะเป็นกันนะครับ <laughs> วิธีเติมเงินก็น่าจะเป็นกันนะครับ เพราะพี่สอนมาหลายคลิปมากครับน้องเออมีก็มีประมาณนี้ครับน้องนะเสาร์อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มนี้นะครับ เออมาสุ่มเลยดีกว่าหมูกล่องสุ่มฟรีไฟอยากเล่นเอาไว้รอบหน้าดีกว่า มาซื้อเลยดีกว่า มาสุ่มเลยเดี๋ยวบอกเลยค่ะ ของดีแน่นอนกล่องถัดไปมันคืออะไร ของดีแน่นอนบิดกูวะนี่ไม่รู้แล้วกล่องสองเลย มีร้อยหนึ่งอ่ะเหลืออะไรเนี่ยเหลือหกสิบเอ็ดบาทนะครับทุกคนมาขอสักรอบถ้าไม่ได้ก็ลงเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ร้านก็จะเกมแล้วนะมาแต่ผมสุ่มรอบแล้วก็รอบเดิมนะครับทุกคนดูเป็นพ่อผมซื้อคนแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มาอีกครั้งอ๋อนี่ครับสองครั้งอุ้ยได้ทุกคนก็ต้องเอาไปสุ่มอีกทีนะครับ ว่าจะอ่าได้ของอะไรนะครับ ก็มีประมาณไหนครับทุกคนผมได้กะสองครั้งนะครับ ครั้งแรกไม่ออกครับออกครั้งที่สองครับทุกคนก็ตอนนี้พี่ก็ได้รหัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เออ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าเกมครับตอนนี้งบเหลืออะไรพี่จะเอาไว้เล่นรอบหน้าเหรอพี่พี่เติมอ่าเหลือสองบาท ยี่สิบสองบาทนี้รอบหน้าไปสุ่มกล่องสุ่มดีกว่าทุกคนนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะอ่าทำเป็นกล่องสุ่มแล้วกันนะ กล่องสุ่มนะครับยี่สิบสองบาทนี้เดี๋ยวพี่จะไปซื้อกล่องสุ่มนะครับ มีประมาณนี้ทุกคนก็ของพี่ก็นี่ครับได้เป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมดีกว่าครับว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับน้องๆเออไป เหลือเกมดีกว่าครับคนโอเคครับไป โอเคนะครับน้องๆตอนนี้พี่ก็ได้เข้า blox fruits เป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆเออเรามาสุ่มไปพร้อมๆกันดีกว่าครับไป พี่จะกดแล้วนะอ่าโจรฉลาด ขอใช้ขออภัยครับพูดติดๆขัดๆนะครับก็ เนื่องจากเมานิดหน่อยครับแล้วก็มานั่งทำคลิปนะครับกลัวไม่มีคลิปลงพรุ่งนี้นะครับโอเค ขออนุญาตเข้าไปที่โจรสลัดเลยละกันนะครับโอเค เดี๋ยวนะ อันนี้มันก็มันมันก็ใช้เผ่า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 ฉลามไหมครับทุกคน ใช่ไหม บักอันน้อยๆนี่ครับ ใช่ไหมผมขอดูนะ น่าใช่มั้งทำไมเป็นเงี้ยทุกคนผมไม่รู้อ่ะผมก็ไม่ได้เล่นนานเนาะผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ แต่รู้สึกว่าจะได้เวลตันด้วยนะครับ ก็ เราก็ต้องเข้าดูพวกไอเทมก่อนเลยครับก็มีดาบพวกนี้ครับทุกคน ถ้าเป็นสีแดงก็คือดาบของดีใช่ไหมครับ อืมอ๋อนี่นี่ มีกีตาร์เขียวด้วยครับแล้วก็อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย อืมก็มีผลประมาณนี้ทุกคนนะครับ แล้วก็เงินเขียว สี่หมื่นหนึ่งนะครับแล้วก็เงินแดงอีกเอ้ย เงินม่วงอีกห้าพันครับแล้วก็เวลตันนะขอขอเข้าไปดูค่าพลังนะโอ้โห พลังผลปีศาจเวลหนึ่งเองครับส่วนใหญ่เขาอัพเป็นพวกพลังดาบทุกคนแล้วก็พลังป้องกันนะครับสูงสุดนะแล้วก็พลัง โจมตีระยะประชิดนะครับ แล้วก็มีเผ่าฉลามเนี่ยอันน้อยๆนะมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะครับโอเค ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนก็มาซื้อให้ดูเหมือนเดิมเนาะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วครับก็ผมบางสิ่งอย่างผมก็ไม่รู้นะครับก็คอมเมนต์บอกให้ความรู้พี่หน่อยเนาะ เออก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับมาเล่นอ่า Roblox แบบเต็มตัวครับ <laughs> ส่วน ไอ ดี ที่แล้วนะครับพี่ขอไปสี่สิบเก้าไลค์นะครับก็ยังไม่ถึงนะครับส่วนผู้ติดตามถึงเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้เพิ่งได้แค่ยี่สิบแปดไลค์ครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับพี่ขอไป สามสิบเก้าไลค์นะครับก็ยังไม่ถึงเลยนะครับ ก็ช่วยกันหน่อยนะทุกคนก็ให้มันถึงนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้นะครับ ไอ ดี แล้วนะครับโอเคมีประมาณนี้ครับ สำหรับ ไอ ดี นี้พี่ว่ามันก็ ก็โอเคนะครับสำหรับราคาแค่นี้ก็พี่ว่าก็ยังคุ้มนะครับ แล้วมีคนเอ่อมีน้องๆคนไหนได้อะไรไปก็อย่าลืมเอามาอวดพี่เหมือนเดิมนะครับก็ไม่เห็นมีใครเม้นต์มาบอกพี่เลยเศร้าใจจังเลย ไม่มีคนรักเลย อ๋อ อันนี้ก็เรียกพระตื่นใช่ไหมทุกคนเป็นพระตื่นแบบอะไรเรียบร้อยใช่ไหม อืมก็โอเคอยู่ อ่าไอดีนี้เอากันไหมครับทุกคน เอาไหม เอาหรือเปล่าเดี๋ยวจะแจกให้ นะครับ เอางี้ดีกว่าครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็ผมไม่ขออะไรมากครับคลิปนี้นะ ถ้าใครอยากได้ครับก็ไปช่วยอ่ากดไลค์คลิปเก่านะครับให้มันถึงสามสิบหกไลค์ครับเดี๋ยวจะมาแจกให้สอง ไอ ดี เลยอ่าเอาแบบง่ายๆไปเลยครับ ก็ เก็บไว้ก็ ก็ก็เล่นแหละครับแต่ถ้าไปแจกน้องก็ดีกว่าครับนะ เพราะว่าเป็น ไอ ดี ที่แบบสุ่มมาก็อยากแจก เอฟ ซี อะไรประมาณเนี้ยครับ แจก เอฟ ซี ช่อง ทู ที ยู ยี่สิบสอง ครับเออ ก็ใครอยากได้ ไอ ดี นี้นะครับก็ไปช่วยกดไลค์ อ่าคลิปคลิปเก่าพี่นะครับคลิปก่อนที่พี่ลงก่อนคลิปนี้นะให้มันถึงสามสิบเก้าไลค์นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้เลยสอง ไอ ดี ครับ เดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกให้นะครับ เอาละครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับก็มาซื้อให้ดูครับสินค้าลดราคาครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นอกอาจจะได้ลงพรุ่งนี้ประมาณวันอาทิตย์นะครับเออ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่ก็จะ ไม่ใช่ไม่ใช่มาจะเดี๋ยวโอ้ย ก็มีประมาณนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ครับส่วนใครที่ อยากได้หรือว่ารอพี่ไม่ไหวครับเดี๋ยวพี่จะ ทิ้งลิงก์พิกัดร้านไว้ใต้คลิปแล้วกันครับหรือว่าอยู่ในคอมเมนต์ก็จะมีนะครับโอเคก็มีประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์พี่นะกดแชร์ด้วยนะทุกคนแล้วก็กดติดตามสำหรับใครอยากได้พี่ก็ขอสามสิบเก้าไลค์จากคลิปเก่าให้มันถึงครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ครับทุกคน โอเคไปแล้วทุกคนไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมไปละสวัสดีครับ